สวัสดีค่ะ หนูชื่อมาริซัง เป็นพนักงานร้านแฮมเบอร์กในญี่ปุ่น ซึ่งหนูเพิ่งจะกลับมาจากการพักร้อน1 สัปดาห์ แล้วก็ลืมทุกอย่างเลย แต่ก็ยังดีนะที่ไม่ลืมมันทำงานน่ะ แต่ลืมเวลาสิ เพราะตอนนี้หนูสายแล้ว และเกมนี้เป็นผู้พัฒนาเดียวกับ The Boba Tea Shop ถ้าอยากให้ผมเล่นก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ โอเค let's go let's go โอโอสวัสดีครับบอส เธอมาสายนะมะลิ กะของเธอเริ่มเมื่อ 30 นาทีที่แล้วนะ ฉันอยากให้เธอเตรียมพร้อมก่อนที่จะถึงเวลาอาหารเย็นนะ เร็วๆเข้า ไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มในห้อง staff หลังจากนั้นก็กลับมาตรงนี้ โอ้ย มาวันแรกก็โดนดุเลย โดนลดเงินเดือนแน่นี่ครับบอส อย่ากัดหนูเลยนะนี่ครับบอส เหมือนเราจะ interact ได้นะ กดสิ เฮ้ย เธอมายืนอะไรตรงนี้นะไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มสิ ขอโทษครับบอส โอเค เปลี่ยนยูนิฟอร์มฮัฟฟู ตรงนี้เลยเหรอ มีกล้องไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมโอเค กูเปลี่ยน ปึ๊บ ใส่เสื้อร้าน The Hamburg Shop ชึบชึบฟึบฟึบปึ๊บปึ๊บ นี่เราเป็นนักเรียนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะ นึกว่านักเรียนนะชุดขาวๆ โอเค ปิด ปั๊บ เรียบร้อยแล้ว พร้อมทำงาน เฮ้ยเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ขอโทษครับบอส ไม่ได้ตั้งใจจะด่า ขอโทษครับบอส เสียงในหัวมันดังไปหน่อย เฮ้ย เปลี่ยนเสร็จยังเนี่ย ลูกค้ามารอกันแล้วนะ หวังว่าเธอยังจำวิธีการทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟได้นะ หลังจากหยุดพักร้อนไปนั่นน่ะ กูลืมไปแล้ว เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ มามามาเดี๋ยวจะทวนความจำให้เธอเองนะว่าต้องทำยังไง ก่อนที่เธอเนี่ยจะทำให้ลูกค้าโกรธ
โอเค
โอเค อย่างน้อยหัวหน้าก็มีความใส่ใจครับผมเอาไง
ทำไงบ้างฮะ
ฉันจะสาธิตให้เธอครั้งเดียวนะ เพราะฉะนั้นฟังดีๆล่ะ <coughs> ก่อนอื่นเลย คุณก็จะต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนเข้ากะทุกครั้ง ให้เพียงพอสำหรับทั้งคืน พนักงานส่งของจะนำวัตถุดิบสดใหม่มาส่งที่ร้านของเรา แต่ในคืนนี้ฉันได้เตรียมออเดอร์ไว้แล้ว มีกล่องเดียวเองเหรอ วัตถุดิบเนี่ยจะอยู่ในห้องครัว ไปแกะมันออกมาได้เลย แล้วฉันจะบอกคุณต่อไปว่าต้องทำอะไร โอเคครับบอส แกะเลย unpack นะครับ กด E โอ้โห แอนิเมชันน่ารักมาก ชอบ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 เอาละต่อไปก็ไปรับออเดอร์จากลูกค้านะ โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เห็นแต่หัว น่ากลัวสัตว์ โอเค สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ฉันอยากจะได้ egg yolk เบิร์ก อันนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ translate ด่วนครับ ฉันอยากได้แฮมเบอร์กหน้าไข่แดงค่ะ โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ก็ให้ไปหยิบแพ็กเกจเนื้อมา แล้วก็ใส่เนื้อไปที่เครื่องบดตรงนั้น หมุนมันด้วยมือจนกว่าเนื้อนั้นจะออกมา ออกมาเป็นรูปร่างแฮมเบอร์กไม่เอารูปร่างมันขี้นะบอกไว้ก่อน โอเค เครื่องบดตรงนี้ใช่ไหมครับ โอ้โอ้โอ้ฉันไม่ต้องการไข่ชิบหายแล้วแล้วกูหยิบมาบอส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 
What happened?
บอส น่ารักมากครับ ผมชอบว่ะ น่ารักจัด โอเคปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะบอสมันใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอนี่มันหมุนไปทั้งพลาสติกเลยนะเนี่ยไมโครพลาสติกนะบอส หมุนหมุนหมุน บอส ถอยเครื่องใหม่ให้หน่อยได้ไหม โอ้ยถอยเครื่องใหม่ให้มันได้ไหมบอสเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาเอาเนื้อดิบมาย่างแล้วย่างมันจนกว่าจะออกทองน้ำตาล ได้เลย โยนลงไป ปึ๊บระหว่างที่รอเนื้อสุกแล้วก็ไปตักข้าวมาได้เลยไปตักข้าวได้จากหม้อหุงข้าวตรงนั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นก็เอาเนื้อย่างเนี่ยโปะลงไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่พาสเจอร์ไรส์โปะลงบนเนื้อ โอเคครับหัวหน้าข้าวป้าแบบ สวยงามมากเลย ทีนี้ก็ อันนี้คือ น้ำตาลทองยังครับผมว่าน่าจะใช่แล้วนะโปะลงไป อีน่ากินมากเลยจานละเท่าไหร่ครับเนี่ยบอสไม่ได้กินของลูกค้าเหรอเปล่าถามเฉยๆแค่หิวแค่หิวแต่ถ้าจบงานแล้วของเหลือเสร็จกูแน่
Yeah, boy.
โอเค หยิบไข่มาแล้วก็ ปะ เฮ้ยไข่หาแล้ววะยังมีแต่ไข่แดง ข้าวหายไปไหนวะเหี้ยเหมือนเราจะทำทุกอย่างแบบ perfect แล้วนะครับผม เป็นข้าวหน้าแฮมเบอร์กโรยด้วยไข่แดงนั่นเอง ตอนนี้ก็ไปเซิร์ฟได้เลยได้เลยฮ่า อาหารยั่วๆมาแล้วจ้า
ไม่ได้ยั่วลูกค้านะยั่วกูนี่แหละกูหิวมากเลย
ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยแปะ อ้าวเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมสำหรับการเข้างานแล้วนะ อย่าลืมรับเงินสดที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ด้วยนะฉันจะอยู่ที่ออฟฟิศของฉันน่ะมาพบฉันได้ในโอกาสสำคัญเท่านั้นนะ โอเคครับบอส ลูกค้าเข้ามา2 คนแล้วนะครับโอเคมาได้เวลาทำงานแล้วก็ขอเปิดเพลงชิวๆฟังแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยพี่ดัน อันนี้ ดีนะลูกค้าแค่ตกใจไม่หนีไปซะก่อน เอาข้าวหน้าแฮมเบอร์กจ้ะหลาน โอเคค่ะ แล้วคุณพี่เอาอะไรคะ ผมอยากได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์กเพิ่มเนื้อหนึ่งครับ โอเค ได้เลยได้เลยหมุนต่อครับ หมุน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 แปะออกมาอันนึง ย่างเลย แล้วก็ตักข้าวแปะ แล้วก็จะหมุนอีกอันนึง ว้าวผมชอบมากเลยครับเกมมันแบบ ดูดีอ่ะเกมมันดูดีเลยอ่ะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้น่าจะย่างได้แล้วนะครับออกเหลืองๆทองๆแล้ว จัดไป โอ้โอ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  แน่โต๊ะเราสะอาดครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงครับโต๊ะเราสะอาดฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยเว้ย ปั๊บ ปั๊บโอ้โอ เฮ้ยยังสวยเลย ได้แล้วค่ะแฮมเบอร์กหนึ่ง ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ แฮมเบอร์กพิเศษค่ะ ได้แล้วค่ะขอทานให้อร่อยนะคะ โอ้ย ชี้น่ากินโอ้ย โอ้ยตกใจไม่กำลังจ้องลูกค้าอยู่กำลังดูลูกค้ากินเพลินๆเดี๋ยวฉันไปก่อนนะปิดร้านนี้ให้ด้วยล่ะก่อนที่เธอจะออกไป ได้เลยค่ะบอส โอเค รับเงินที่แคชเชียร์ด้วยโอเครับ อุ้ยคนเข้ามาเพียบเลยบอส มึงไปเรียกลูกค้ามาแกล้งกูแน่ๆ <laughs> แต่กูไม่เรียกในธุรกิจก็เจ๊งหรอก ลูกค้ามากันเพียบเลยครับ3 คนโอเคเอาอะไรดีคะฉันอยากได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์กท็อปปิ้งด้วยไข่แดงน่ะข้าวแล้วก็ ข้าวแฮมเบอร์กไข่แดง หมุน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 อ้าวทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย หมุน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  ผมชอบมากเลยอะคือแบบมันน่ากินมากเลยดูข้าวสวยพูนๆดิ เฮียคุ้มจัดกี่บาทวะเนี่ย น่ากินเกิน โอ้โหเดี๋ยว ร้านเราเนี่ยสะอาดระดับพรีเมียมครับผมฆ่าเชื้อ 99% เขาไม่ได้สนับสนุน
Nothing happen.
ได้แล้วครับ <coughs> ได้แล้วค่ะ ขอทานให้หน่อยนะคะ อ้าวคุณพี่เอาอะไรคะดีคะเนี่ย ผมอยากจะได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์กครับ ได้เลยข้าวหน้าแฮมเบอร์ก คุณพี่เอาอะไรดีคะ ผมอยากได้ข้าวหน้า double แฮมเบอร์กหนึ่งแล้วก็แฮมเบอร์กหนึ่งครับ ผมกำลังเพิ่มน้ำหนักตัวเองอยู่นะผมก็เลยต้องกินโปรตีนจำนวนมาก ได้เลย จัดไป แปะ คุณพี่ได้แล้ว แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดาค่ะ ขอทานให้หน่อยนะครับ โอ้ double กับธรรมดาหนึ่งหมุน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  ย่าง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 
ありがとう。
เก็บตังก่อนโดนขโมยเฮ้ย What มึงล่วงมาได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้ละเก็บตังค์ก่อนเนี่ยตังค์สำคัญกว่า โอเคโอเคทำอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับตอนนี้ ได้แล้วค่ะ double หนึ่งแล้วก็ธรรมดาหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ ไม่ใช่เหรอ ฮะ อ๋อ แค่แฮมเบอร์กเฉยๆครับ โอเค เข้าใจผิด เข้าใจผิด โอเค ไม่ต้องห่วงค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้เนื้อธรรมดาค่ะ ขอทานให้หน่อยนะคะ โอเค มาเคลียร์เรื่องไอ้หานี่ก่อนมาตกมาได้ยังไงวะเนี่ย ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเข้าใจครับ ผีหลอก แค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรฮะ
ありがとう。
ขอบคุณค่ะ โอเค เรียบร้อย โอเค ลูกค้าน่าจะหมดแล้วในวันนี้ เราก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ได้เลย เปลี่ยนชุดนะครับ โอเค หวังว่าจะไม่ได้มีใครอยู่กูนะ มีคอมด้วยนะครับ ทำอะไรได้มั่งอะคอมโน้ตบุ๊กอะ ฉันไม่รู้ password อะ เอาไปรู้เดี๋ยวค่อยเจือกครับผม มีใครแอบอยู่ในตู้หรือเปล่าเนี่ย สอดส่องครับ ไม่มีนะ งั้นหนูเปลี่ยนชุดนะคะ โอเค เปลี่ยนชุดเลย ปุ๊บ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  โอเค เราก็ปิดร้านใช่ไหมครับ จะต้องปิดร้านยังไงหรอ หรือว่าเราออกไปได้เลย ประตู อ่าฮะ เก็บกวาดร้านไหมอ่ะ ไม่เก็บหรอ จะว่าไป ขอเด็กเองแม่งเลย หิวหิวไอ้สัสข้าวกินก็จะไม่ได้กิน โอเค ไปดีกว่าครับผม เหมือนว่าเกมจะไม่ได้ให้เรา โอเค ไปดีกว่าครับผม เหมือนเกมจะไม่ได้ให้เราเก็บอะไรนะฮะ งั้นเราก็ไปดีกว่า ไปอย่างนี้เลยเหรอ แต่ผมขอเดินสำรวจร้านสักหน่อยนะครับ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกับร้านนี้สักเท่าไหร่ ต้องดูก่อน ทางหนีทีไล่ก็ไม่มี มีทางเดียวซะด้วย เนี่ยนะครับ สถานที่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะแคบๆหน่อย เพราะว่าที่ดินเขาเนี่ยมันแพงนะฮะ โอเค กลับบ้านกันดีกว่า ไปแล้วจ้า โอ้โห ยิ้มได้น่ากลัวมากค่ะหนูมะลิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 3,000 กว่าบาท ไม่ จบแล้วเหรอ เฮียผมอยากเล่นต่อมากเลย ไม่นะ กูร้องไห้ได้ไหม ตัวเต็มมาผมไม่พลาดแน่นอน รับรอง 100% ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วครับ กูเล่นแน่นอนนี่ชอบชอบชอบมาก ชอบสุดๆเลยอะเอาเลยครับ ผมก็เกมนี้จบไปแล้วนะครับ ผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ก็เป็นเกมที่ผมคิดว่าสนุกมากๆเลยแหละ ผมเล่นไปเพลินมากๆเลย อยู่ดีๆแม่ง <laughs> จบแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าหากชอบกันก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อสร้าง community ที่แข็งแกร่งกันนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ